สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับ สแตกแดกตับ มื้อนี้สิอ่อมฮวกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ฮวก นี่ซื้อมาประมาณ 100 ครับ ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ถ้าคนภาคกลางเขาจะเรียกลูกอ๊อดว่าซั่นครับ เฮาก็ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นใส่ขี้แล้ว ซื้อมาจากตลาดใส่ขี้ให้เรียบร้อย นี่ นี่ นี่ล้างให้สะอาด มื้อนี้สิอ่อม สิหมกหม้อนี่แหละครับ หมกใส่นี่ผักอีตู่ แล้วก็ผักหอม เอา บ่ได้ออกไปไสครับมื้อนี้ ว่าสิเมือบ้านก็บ่กล้าเมือ เป็นห่วงพี่น้องทางบ้านเฮา เพิ่นสิว่า โอ้ มาจากกรุงเทพฯ ก็เลยกักตัวอยู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง ซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็สิเฮ็ดได้ประมาณ 4-5 มื้อจั่งสิออกไปอีกเนาะ เอามาอ่อมฮวกสู่กันกินครับพี่น้องบัดนี้ ตำหมูยังไข่บักพริกใส่กันก็บ่ต้องตำแหลกคักเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮากินนี่มันกินยาก ตำพอส่ำลานิดๆ จั่งซี้ล่ะครับ ประมาณหนึ่งครับ เอา ปลาแดกครับ มาแต่บ้านนี่ครับ เอามาจากกาฬสินธุ์บ้านเฮา ใส่ปลาแดกเข้าไปเพื่อความนัว อ่อมเอิมบ้านเฮานี่ขาดปลาแดกบ่ได้ครับ ปลาแดกเข้ม เสียดายของ ที่จริงน้ำมันหลายไป แต่ว่าผมมักซดน้ำนะพี่น้อง อ่ะ มาที่นี่กะใส่ฮวกเข้าไปเลยครับ ง่ายๆครับ อาหารบ้านเฮา ใส่ฮวกเข้าไปเลย เนี่ย ผม ที่จริงแล้วเพิ่นก็สิใส่ผักอีเลิศนั่นแหละ แต่ว่าสูตรผมมื้อนี้บ่มักปานใดครับ ก็เลยบ่ใส่ ใส่ผักหอมบัวเนาะ เนี่ย ผักหอมบัวบ้านเฮา แล้วก็ผักอีตู่ครับ ก็ช่วงนี้ เราก็ซื้ออาหารมา ไม่ใช่กักตุนหรอกครับ เราซื้อมาไว้แค่ให้มันพอๆ
จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อย
จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อย ก็รัฐบาลก็รณรงค์ว่าไม่ให้ออกจากบ้าน ถ้าไม่ออกจากบ้านมันก็ไม่มีอะไรกินนะฮะ แต่ไม่ให้ออกบ่อย เราออกไปซื้อกับข้าวได้ 2-3 วันก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ ใส่ผักเลยก็เหมือนอ่อมทั่วไปครับ เสร็จเรียบร้อย เนี่ย ง่ายๆครับ สูตรบ้านเฮา
ชะอมไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นว่า นั่น เห็นบ่ นี่เป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะครับ หากินยาก อ่อมฮวก น้ำจากหอมก็จะออกมาอีก ผมมักแบบสดครับอ่อม ถ้าอ่อมจริงๆแล้วนี่ มันจะต้องไม่ใส่น้ำเยอะ โอ้ แซ่บเลยบัดนี้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง อ่อมฮวกเสร็จแล้วครับ สูตรของผมเองครับ นี่ น้ำหลายๆจักหน่อยครับ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ สูสิได้กินยาก ข้าวเหนียวกะ เป็นข้าวเหนียวแบบลาบแฮมเบอร์เกอร์อยู่เซเว่นครับ จ้ำแจ่ว มะเขือคืนบ้านเฮาครับ ผักขา ฮวกครับ 100 กว่าบาทก็ได้หลายเด้ บ่รู้ว่ามันมาจากไสครับ ตอนแรกว่าสิเมือบ้าน ไปกาฬสินธุ์บ้านเจ้าของก็ โอ้ เพิ่นบอกว่าคันคนใดมาจาก <coughs> กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ต้องกักตัวเอง แล้วก็เป็นห่วงพี่น้องทางพุ้น ย้านเพิ่นลำบากใจก็เลยบ่ไปครับ งานเฮาก็ธรรมดาก็ถืองดครับพี่น้อง น้องๆในวงก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไป บางคนเขาก็มีรายได้ต่อมื้อ ก็ช่วยเหลือกันไปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องนำครับ ช่วงนี้งานโรงเบียร์เพิ่นก็หยุด 2 อาทิตย์ ตามนโยบายรัฐบาลเพิ่นเนาะ เฮาก็ให้ความร่วมมือ ก็ลำบากก็ลำบากนำกันเบิดล่ะครับ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไป ได้การอยู่ แจ่วปลาแดกกับผักขา ก็คืออย่างว่าล่ะ คันเพิ่นห้ามกลับบ้านก็ เพิ่นบ่ได้ห้าม แต่ว่าเพิ่นว่าคันผู้ใดกลับก็ให้แจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งกำนันนำบ้านนอกเฮาเนาะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าบ่อยากให้กลับ เอ้า บางคนร้านปิด โรงงานปิด หรือว่าห้างปิด งานเพิ่นก็บ่มี คันเพิ่นบ่กลับบ้าน เพิ่นสิเอาไสกินล่ะ ไหนสิค่าห้อง ค่าหยังก็หลายอย่างครับ กลับบ้านอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินเนาะ มันก็หลายมุมมองพี่น้อง ผมก็บ่ออกความเห็นเนาะ ย้านพี่น้องว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ เรื่องคลิปเฮาบัดนี้ เรื่องคลิป ปกติก็จะออกไปถ่ายข้างนอกครับ แต่คราวนี้ เราก็ต้องทำตามนโยบาย เราไม่ออกจากบ้านก็ซื้อข้าวซื้อของมาไว้ กักตุนไว้สัก 2-3 วันก็ออกไปซื้อ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ออกไปถ่ายคลิป แต่พอเฮาบ่ถ่ายคลิป ก็จักสิเอาไสมาออก เพราะว่าการเฮ็ดยูทูบเนี่ย มันจะต้องเฮ็ดต่อเนื่องครับ แบบสิหยุดไปหยุดเฮ็ดหยุดหยุด มันก็บ่ดี ผมก็เลยซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดอยู่บ้านเอา แล้วก็มีความคิดว่า อยากเปิดสอนอบรม คนที่อยากทำ YouTube อยากเปิดช่องตัวเองว่าจะทำยังไง เริ่มต้นยังไง แล้วจะมีคนทำไงจะให้มีคนมาซับสไครบ์เยอะๆ ผมก็เลยมีไอเดียว่าผมจะสอน เปิดสอน อาจจะเร็วๆนี้ เพราะว่าผมทำ YouTube มาปีกว่า ยอดผู้ซับสไครบ์ก็ประมาณ 750,000 ใช่ไหมฮะ ปีกว่าที่เอาจริงเอาจังนะ แต่ก่อนๆนี้ก็คือทำเล่นๆ แบบ มีอะไรก็ถ่ายลงถ่ายลง แต่ปีกว่านี้ก็คือถ่ายลงทุกอาทิตย์ ก็เลยเราได้เห็นประสบการณ์ เราได้ประสบการณ์จากการทำคลิป จากการทำ YouTube แล้วมันมีรายได้ ไม่ใช่รายได้แบบเป็นงานอดิเรก เป็นรายได้หลักได้เลยนะผู้ชม ในยุคนี้ ผมก็เลยคิดไอเดียว่า เฮ้ย ถ้าเรากระจายความรู้นี้ให้กับคนอื่นที่เขาอยากทำ YouTube หรือที่เขาไม่มีรายได้ประจำเนี่ย อย่างน้อยเขาถ่ายชีวิตประจำวันของเขา ถ่ายเรื่องราวต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะกินหรือว่าเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆ แนะนำให้เขาได้รู้แล้วเขามาหารายได้จากตรงนี้ มันน่าจะเป็นประโยชน์ ก็เลยคิดที่จะทำโครงการแบบสอนให้พี่ให้น้อง ใครสนใจเนี่ย มาอบรมกับผมสัก 2-3 วัน แล้วก็มีช่องเป็นของตัวเอง แล้วทำยังไงให้ยอดขึ้น แล้วเดือนหนึ่งเราต้องมีรายได้ประมาณนี้ เราต้องทำยังไงยังไง ผมว่า มีไอเดียที่จะทำอยู่นะครับ เร็วๆนี้ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะฮะ สอนกันแบบ บางคนบอกว่ามีค่าใช้จ่ายไหม มันอาจจะเป็นค่าสถานที่ที่เราไปจัด อาจจะเป็นค่าห้องอะไรเงี้ยฮะ ให้โรคซามัน เอ้ย ให้โรคโควิดมันหายก่อน ค่อยว่ากัน เป็นการสร้างอาชีพให้พี่ให้น้อง ให้คนที่อยากทำ YouTube มันมีรายได้จริงๆ ถือว่าเป็นรายได้หลักก็ว่าได้ ก็เป็นอันอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ คือบางคนถามว่าผมทำ YouTube ได้ยังไง มันเริ่มจากความที่ผมชอบถ่ายอะ เวลาผมไปงานคอนเสิร์ตจังหวัดต่างจังหวัด ผมก็จะชอบถ่ายร้านอาหารที่ผมชอบไปกินเนี่ย ถ่ายเอามาลงเรื่อยๆครับ เพื่อเป็นความทรงจำว่า เอ้ย เราเคยมาที่นี่ คราวนี้พอมันถ่ายไปถ่ายมาบ่อยๆอะ เกิดมีผู้ชมดูขึ้นมา มันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย มันมีรายได้เข้ามา เราก็เลยต้องทำจริงจัง นี่ฮะ มันเริ่มจากความชอบก่อน บางคนคิดว่า โอ้ย ไม่มีใครดูหรอก ก็ใช่คุณเป็นดาราคนถึงมาดู ไม่ใช่ฮะ คนที่ไม่เป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์รวยทั่วบ้านทั่วเมืองเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ถ้าเราไม่เริ่มต้นสักทีมันก็ไม่ได้ทีครับ มัวแต่กลัว มัวแต่มีข้อแม้อยู่นั่นแหละ ทุกวันนี้ตาสีตาสาอยู่บ้านเราทำไร่ทำนาก็มีช่องยูทูบเป็นของตัวเองแล้วนะ มีเงินเดือนแล้วนะ เขาก็ถ่ายชีวิตประจำวันเขาอะ ไปยิงหนู ไปหาปลา เขาได้เงิน มันก็จะมีคนบางคนอยากทำแต่ไม่รู้นี่แหละ ว่า เคล็ดลับมันมีฮะ บางคนทำเฉยๆ แล้วมันได้เงินยังไง เปิดรายได้ยังไง แล้วทำยังไงจะให้มีคนติดตาม เรามีประสบการณ์เราสามารถบอกได้ มันมีเทคนิค บางคนทำมั่วไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาด้านไหน บางคนก็ทำ วันนี้ไปถ่ายแบบนี้ วันนี้ไปถ่ายแบบนี้ คนดูเขาก็งงว่าคุณจะนำเสนออะไร มันมีเทคนิคครับ เดี๋ยวมาลุยกันหลังให้โรคมันซาซะก่อน แล้วก็ช่วงนี้ฝากถึงเรื่องข้าวแต๋นโปงลางด้วยนะครับ ผมมีข้าวแต๋นโปงลาง มีหนังไก่กรอบ แล้วก็มีหนังปลาแซลมอน ตอนนี้ก็เงียบ ก็ฝากถึงแฟนๆ คลับแหน่เด้อ ผู้ใดอยากกินครับ โทรมาได้ครับ 086 961 เอ้ย 086 961 9868 086 961 9868 ครับ โทรมาได้ครับ ถึงเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย หรือเข้าไปที่เพจข้าวแต๋นโปงลาง ท่านก็สั่งเป็นรวมๆ เป็นเซ็ต เซ็ตพิเศษได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อ่อมฮวก คุยกับพี่กับน้องซื่อๆ บ่ได้ออกไปถ่ายข้างนอก จักไปถ่ายหม่องใด ย้านครับ อ่อมฮวกอยู่บ้านกิน ฝากกดพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันยามยาก แล้วก็ฝากไปเบิ่งเพลงสแต็กแดกตับนะครับ แล้วก็เพลงโปงลางในดวงใจ เพลงของพวกเฮาเฮ็ดมาก็บ่ได้หวังว่าสิดังสิยอดถล่มทลายหรอกครับ แต่ว่าเฮ็ดมาเพื่อพอได้สนองสิ่งที่เจ้าของอยากเฮ็ดกับน้องๆ นะครับ มีงานออกมาเรื่อยๆ ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับ วันนี้ก็คงสิลาไปส่ำนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ